โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยองด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี ตั้งอยู่เลขที่ แปด หมู่ สาม ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ภายใต้การบริหารงานของนายวันชัยทันสมัย ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาววิราพรทีห่อคำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวยุพาพรสุขสาม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลการเงินและสินทรัพย์ นางสาวนันพัฒน์ทิพย์เจริญ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และนางสาวจินตนาบัวขาว รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานส่งเสริมการจัดการศึกษา โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี ได้ดำเนินการตามนโยบายของการประเมินคุณภาพสถานศึกษา ห้า ด้าน ดังนี้
ด้านที่หนึ่ง การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป ผู้บริหารร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และพันธกิจของสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการบริหารแบบมีส่วนร่วม และใช้กระบวนการวิจัยในการพัฒนาวิชาการ และการบริหารจัดการสถานศึกษา ครอบคลุมภารกิจทั้ง สี่ งาน ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารบุคคล และงานบริหารทั่วไป ให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ สถานศึกษา มีทิศทางในการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย และสภาพของสถานศึกษา โดยกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายในการดำเนินงาน ดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะทำงาน สอง รวบรวมข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับสภาพภายในและสภาพภายนอกของสถานศึกษา โดยให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม สาม วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภายในและภายนอกของสถานศึกษา สี่ ประมวลผลการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด เพื่อเป็นทิศทางการพัฒนาของสถานศึกษาในอนาคต ให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้า กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย โดยนำวิสัยทัศน์แต่ละส่วนมากำหนดภาระงาน และ หก กำหนดกลยุทธ์ ตัวชี้วัดความสำเร็จ โครงการและกิจกรรม ข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบในการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน และรายงานข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับงานอาคารสถานที่ งานบริการ และงานชุมชนสัมพันธ์ โดยมีการวางแผน และตัดสินใจในการเลือกแนวทางปฏิบัติงานต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง วางแผนดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ สอง จัดทำทะเบียนวัสดุครุภัณฑ์ งานโสตให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน สาม อำนวยความสะดวกและบริการอุปกรณ์โสตด้านต่างๆ แก่ครูบุคลากรและนักเรียน รวมทั้งให้บริการชุมชนตามที่ได้รับมอบหมาย สี่ บริการบันทึกภาพกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ห้า ดูแลปรับปรุง อุปกรณ์โสตห้องประชุมให้ใช้งานได้ดีและสะดวกในการใช้ หก จัดทำบันทึกการใช้ห้องโสตทัศนศึกษา โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศที่ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ครอบคลุมทั้งสี่ด้าน สามารถนำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียน ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และสามารถให้บริการข้อมูลสารสนเทศแก่นักเรียน บุคคล และหน่วยงานอื่น การใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ มีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนจัดประชุมทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการโรงเรียนเป็นประจำทุกปีการศึกษา โดยครูมีส่วนร่วมร้อยละหนึ่งร้อย สอง จัดทำโครงการตามกลุ่มสาระและกลุ่มงานให้สอดคล้องกับนโยบายการศึกษา สาม ดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน การประยุกต์นวัตกรรมเทคโนโลยีและรูปแบบการบริหารจัดการที่หลากหลาย โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี ได้มีการใช้นวัตกรรมสวนชลโมเดล เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวสวนกุหลาบ เรียนรู้การอยู่ร่วมกัน การทำงานเป็นหมู่คณะ และสร้างความเป็นผู้นำให้กับนักเรียน โดยได้นำหลักการ พี ดี ซี เอ ร่วมกับสวนชลโมเดล มาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนและประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น โรงเรียนต้านทุจริต การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมต่างๆในเครือสวนกุหลาบวิทยาลัย การบริหารจัดการในชั้นเรียนตามคุณภาพกุหลาบหลวง โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดี การดำเนินงานพัฒนาการบริหารจัดการ ได้มีการดำเนินการโดยคำนึงถึงเป้าหมายและความจำเป็นเร่งด่วน โดยมีการปรับปรุงและการพัฒนาด้านอาคารสถานที่อย่างต่อเนื่อง พร้อมที่จะใช้ประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน งานประชาสัมพันธ์ มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร กิจกรรม เรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ปัจจุบันที่มีประโยชน์และมีสาระ จากภายในและภายนอกโรงเรียน ให้บุคลากรได้รับรู้ในรูปแบบต่างๆ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารกิจกรรม ตลอดจนผลงานของโรงเรียนไปยังสถาบัน องค์กร หน่วยงาน ชุมชน รับทราบความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงความสำเร็จของโรงเรียน งานชุมชนสัมพันธ์ มีการประสานงานกับชุมชน ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง งานสาธารณูปโภค มีการจัดการระบบน้ำประปา และระบบไฟฟ้า งานโภชนาการ ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกผู้ประกอบการ เพื่อจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในโรงเรียน ให้เป็นไปตามหลักโภชนาการ งานปฏิคม ให้การต้อนรับผู้ที่มาเยี่ยมเยือนโรงเรียน และให้บริการคณะครูในโอกาสต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น งานอนามัย จัดให้มีการตรวจสุขภาพให้แก่ครูและบุคลากรในโรงเรียน มีการตรวจ เอ ที เค ให้กับบุคลากรครูและนักเรียน เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน จัดหายา อุปกรณ์ และเวชภัณฑ์ให้เพียงพอ เหมาะสมกับจำนวนนักเรียนและบุคลากร ตรวจพ่นสารเคมีฆ่าเชื้อ ตามอาคารสถานที่ต่างๆ เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และงานสิ่งแวดล้อม มีการจัดโครงการ ห้า ส เพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน นักเรียนรับผิดชอบดูแลเขตพื้นที่ตามที่ได้รับมอบหมาย โดยมีคณะกรรมการประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง การบริหารงานด้านวิชาการ ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษารายวิชาเพิ่มเติม รายวิชาเลือกเสรี เพื่อเพิ่มสมรรถนะผู้เรียน ให้สอดคล้องกับเขตพื้นที่ อี อี ซี การพัฒนาหลักสูตรโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และสอดคล้องกับบริบทพื้นที่ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารหลักสูตร สอง ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร กรอบบริบทท้องถิ่น และยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น ร่วมกับสถาบันปัญญาภิวัฒน์ ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี และสอดคล้องกับมาตรฐานสากล รวมทั้งมาตรฐานคุณภาพกุหลาบหลวง โดยจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับองค์ประกอบของหลักสูตร โดยได้ดำเนินการเปิดรายวิชาเพิ่มเติม และรายวิชาเลือกเสรี ให้สอดคล้องกับ สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี เพื่อให้นักเรียนทุกระดับชั้น ได้ค้นพบความถนัดและความสนใจของตนเอง จากผลการดำเนินการจัดทำหลักสูตร ทั้งกระบวนการและขั้นตอนในการพัฒนาหลักสูตร ส่งผลให้โรงเรียนได้หลักสูตรที่มีความแตกต่างและหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน โดยได้ดำเนินการสร้างและพัฒนา โดยใช้รูปแบบการนิเทศผสมผสานสี่มิติ โดยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการให้กับครูผู้สอนจำนวน ห้าสิบสี่ คน เพื่อเป็นแกนนำในการจัดทำรายวิชาเพิ่มเติม และได้ดำเนินการขยายผลการประชุมเชิงปฏิบัติการ ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน เพื่อสร้างความเข้าใจ และนำหลักสูตร อี อี ซี ไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอน ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย ในรูปแบบ Active Learning และการจัดการเรียนรู้ สเต็ม ศึกษา มีการวัดและประเมินผล เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดสมรรถนะกับผู้เรียนทุกระดับ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ครูผู้สอนสามารถจัดการเรียนการสอนที่สร้างโอกาสให้กับนักเรียนทุกคน ได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง และสามารถสรุปความรู้ และสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง การจัดการเรียนรู้รูปแบบ สเต็ม ศึกษา โดยบูรณาการความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การงานอาชีพ และคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนผ่านกิจกรรมโครงงาน ที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาที่พบเห็นในชีวิตจริง เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ ทักษะชีวิต ความคิดสร้างสรรค์ สร้างผู้เรียนให้เป็นนักนวัตกร นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมต่อไป ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และ สเต็ม ศึกษา ถือเป็นการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ มีการผลิตจัดหาและพัฒนาสื่อเครื่องมืออุปกรณ์ในการเรียนรู้ที่หลากหลายของผู้เรียน ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยมีการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยใช้ แอล เอช เอ็ม L การจัดการเรียนรู้ Learning Management ประกอบด้วย แปด ขั้นตอน หนึ่ง ปฐมนิเทศนักเรียนออนไลน์ ประชุมผู้ปกครองออนไลน์ สอง สำรวจความพร้อมในด้านอุปกรณ์ เครื่องมือสัญญาณอินเทอร์เน็ต สาม จัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ สี่ นิเทศการสอนรูปแบบออนไลน์ ห้า สรุปสถิติการเข้าเรียน หก นักเรียนมีการประเมินการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ เจ็ด ประชุมครูและผู้เกี่ยวข้องเพื่อสะท้อนปัญหา และ แปด แก้ปัญหาและช่วยเหลือ จัดอบรมเพื่อสร้างนวัตกรรมการสอน H การจัดการเรียนการสอนแบบ Hybrid Classroom เป็นการผสมผสานระหว่างการสอนรูปแบบออนไลน์ และการสอนรูปแบบออนไซต์ในเวลาเดียวกัน ผู้สอนและผู้เรียนสามารถดำเนินการเรียนรู้ร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน ก็สามารถสัมผัสประสบการณ์ห้องเรียนเสมือนจริง M การนิเทศภายในแบบผสมผสาน Mixed Roles เป็นกระบวนการนิเทศร่วมกันของบุคลากร เพื่อช่วยเหลือสนับสนุน การพัฒนาหรือปรับปรุงคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ให้เกิดคุณภาพแก่ผู้เรียนและการศึกษา ส่งเสริมการวัดประเมินผล และนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา กระบวนการวัดและประเมินผล โรงเรียนมีการวัดและประเมินผลผู้เรียน ที่เน้นความยืดหยุ่นเหมาะสม โดยยึดหลักการวัดและประเมินผล เน้นส่งเสริมการสร้างทักษะ สมรรถนะตามความสามารถ และความสอดคล้องกับสถานการณ์ ครูผู้สอนมีการเลือกใช้เครื่องมือที่หลากหลายในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี มีการส่งเสริมและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดทำข้อตกลงระหว่างฝ่ายบริหาร และกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้การบริหารงานและการดำเนินงานในทุกส่วนของสถานศึกษา เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด สอง กำหนดแผนการดำเนินงาน ระบบการประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สาม จัดการและบริหารข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ โดยใช้เทคโนโลยีช่วยในการเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเป็นสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน สามารถเข้าถึงง่าย สะดวก รวดเร็ว และครอบคลุมข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการนำไปใช้ในการบริหารจัดการ สี่ ดำเนินงานตามแผนการประกันคุณภาพ จัดทำปรับปรุงคู่มือการทำงาน และเครื่องมือการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการโรงเรียน ปฏิทินการปฏิบัติงาน ประเมินผลการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงาน ห้า กำกับติดตามตรวจสอบการดำเนินงานตามโครงการและตามมาตรฐาน ประเมินผลการดำเนินตามโครงการกิจกรรม และมาตรฐานการศึกษา และตรวจสอบคุณภาพการศึกษา หก ประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานของสถานศึกษา สร้างเครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน ประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษาจากเอกสาร จากการสังเกตสภาพจริง และจากการสอบถามหรือสัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้อง แล้วรายงานผลการประเมินตามมาตรฐานที่รับผิดชอบ เจ็ด จัดทำรายงานประจำปีที่เสนอผลการประเมินคุณภาพภายใน รวบรวมข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา วิเคราะห์ข้อมูลทั้งเชิงคุณภาพและปริมาณ และรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้บังคับบัญชา คณะกรรมการสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัด แปด โรงเรียนดำเนินการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลการประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี มีผลการประเมินคุณภาพระดับยอดเยี่ยมครบทั้งสามมาตรฐาน วิจัยและนำผลการวิจัยไปใช้เพื่อพัฒนางานวิชาการ โดยมีการนำผลการวิจัยในชั้นเรียนลงสู่ห้องเรียนอย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยใช้กระบวนการกัลยาณมิตร ซึ่งครบทุกมิติ โดยมีองค์ประกอบสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาครู สอง สร้างจิตสำนึกให้ครู และ สาม สร้างเสริมให้ครูได้พัฒนานักเรียน ส่งเสริมให้ชุมชนท้องถิ่นและสังคม มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา รวมทั้งเป็นเครือข่าย และแหล่งเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้ประสานงานกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ในการบันทึกลงนามข้อตกลงความร่วมมือทางการศึกษา เอ็ม โอ ยู เพื่อพัฒนาหลักสูตรในการจัดการเรียนรู้กับโรงเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน เข้าสู่พื้นที่เศรษฐกิจภาคตะวันออก อี อี ซี ในการประกอบวิชาชีพในอนาคต การให้ความร่วมมือจากสถาบันทางการศึกษาต่างๆ ในการเป็นเครือข่าย เพื่อแนะแนวทางเลือกในการศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพ ในกิจกรรม เส้นทางมหกรรมอาชีพและนัดพบแรงงานระยอง เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพเมื่อสำเร็จการศึกษาตามความถนัดและความสนใจ ด้านที่สาม การบริหารงานด้านงบประมาณ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนมีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา และความต้องการ โดยดำเนินการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ และนำกระบวนการ SWOT Analysis เป็นเครื่องมือการกำหนดกลยุทธ์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อเป็นทิศทางการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานระยะ สาม ปี และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงการจัดทำแผนปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา จากการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินโครงการอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดห้าหก จำนวนโครงการทั้งสิ้น ห้าสิบแปด โครงการ จำนวนโครงการที่ดำเนินการ สามสิบเจ็ด โครงการ จำนวนโครงการที่ไม่ได้ดำเนินการ ยี่สิบเอ็ด โครงการ ซึ่งโครงการและกิจกรรมที่ไม่สามารถดำเนินการได้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เช่น กิจกรรมแข่งขันศิลปหัตถกรรม กิจกรรมกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี เป็นต้น ในด้านการใช้งบประมาณ โรงเรียนมีระบบการบริหารงานงบประมาณอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง ตรงตามระเบียบทางราชการ โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการดำเนินการจัดระบบการบริหารการเงิน บัญชี และพัสดุ โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้ง หัวหน้าเจ้าหน้าที่การเงิน หัวหน้าหน่วยพัสดุ เจ้าหน้าที่บัญชี กรรมการเก็บรักษาเงิน และผู้ตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวัน และเจ้าหน้าที่ที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งดังกล่าวข้างต้น ร่วมกับงานนโยบายและแผนงานโรงเรียน มีการดำเนินการควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ งานนโยบายและแผนงาน มีทะเบียนคุมการใช้เงินตามโครงการ เจ้าหน้าที่การเงิน มีทะเบียนคุมการรับจ่ายเงิน มีการกำกับติดตามตรวจสอบ การจัดทำรายงาน เงินคงเหลือประจำวัน รายงานผลการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี ผ่านระบบ e-budget จัดทำทะเบียนคุมการใช้จ่ายงบประมาณประเภทต่างๆ ในรูปแบบเอกสาร ตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีอย่างสม่ำเสมอ และรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี ได้รับการตรวจสอบภายใน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ โปร่งใส เชื่อถือได้ โดยมีการตรวจสอบดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี สอง ตรวจสอบการเงินบัญชี สาม ตรวจสอบการบริหารทรัพย์สิน และความคุ้มค่าในการใช้ทรัพย์สิน สี่ ตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้าง และ ห้า ตรวจสอบการปฏิบัติงาน ถูกต้องตามระเบียบ กฎหมาย นโยบายที่กำหนด ซึ่งจากผลการตรวจสอบภายใน การบริหารงบประมาณ โรงเรียนมีการบริหารที่เป็นระบบ ถูกต้อง การรายงานการรับจ่ายเงิน และการจัดทำบัญชีประเภทต่างๆ ถูกต้องเป็นปัจจุบัน ด้านที่สี่ การบริหารงานด้านการบริหารบุคคล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน โดยแบ่งเป็นผู้บริหารจำนวน ห้า คน ข้าราชการครูจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้างจำนวน เจ็ด คน ครูต่างชาติจำนวน สาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน และพนักงานบริการจำนวน หก คน โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี ได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาครูในหัวข้อ การอบรมเชิงปฏิบัติการ จากวิทยากรผู้มีความรู้และความเชี่ยวชาญ เพื่อให้ครูได้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้อย่างถูกต้อง ตามหลักเกณฑ์ที่กคศกำหนด ส่งผลให้ผู้บริหารและครูผู้สอน มีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนา พี เอ ที่สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา นโยบายส่วนราชการ และกระทรวงศึกษาธิการ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ครูผู้สอนมีการจัดทำ ไอ ดี Plan เพื่อวางแผนพัฒนาตนเอง อย่างน้อยปีละสองครั้ง ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมพัฒนาสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้แก่ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาครู สู่การเรียนรู้ ยุค New Normal การอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้ สู่ฐานสมรรถนะนักเรียน ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมทั้งสนับสนุน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมพัฒนาตนเอง เช่น การเข้าร่วมการอบรม การศึกษาดูงาน เพื่อเสริมสร้างความรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้เข้าร่วมการอบรมในโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาสมรรถนะทางด้านการสื่อสารภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น เพื่อนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลการปฏิบัติงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างเหมาะสม เช่น รางวัลครุสภา รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น รางวัลครูต้นแบบสังคมไทยดีเด่น และมีการเชิดชูเกียรติให้กับครูที่ได้รับรางวัล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ รวมถึงเป็นแรงกระตุ้นให้ครู มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โรงเรียนมีแผนการส่งเสริมวินัย รักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประชุมประจำเดือนของคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา การปฐมนิเทศ ครูบรรจุในตำแหน่งครูผู้ช่วย เพื่อชี้แนวทางการปฏิบัติงาน และการวางตนอย่างถูกต้องและเหมาะสม รวมถึงเน้นย้ำให้ครูดำรงไว้ซึ่งคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีการจัดเลี้ยงและแจกของขวัญให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการแสดงความยินดีกับคุณครูในโอกาสพิเศษต่างๆอีกด้วย ด้านที่ห้า การบริหารงานด้านกิจการนักเรียน บริหารจัดการโดยเน้นให้ผู้เรียนมีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม บนพื้นฐานของค่านิยมที่ดีงาม มีการวางแผนงานกิจการนักเรียน โดยจัดเตรียมข้อมูล และทำการลงบันทึกข้อมูลผ่านระบบ มิสกูออนไลน์ และระบบ เอส ดี เอส ให้ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีการกำหนดระเบียบวินัย และควบคุมความประพฤตินักเรียน ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ ดำเนินการจัดทำผังงานระเบียบวินัย วางแผนการดำเนินงาน การตรวจระเบียบ และไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ในกรณีที่นักเรียนกระทำความผิด และจัดให้ประชุมระดับชั้น ในทุกระดับชั้น เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารให้แก่นักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี มีการดำเนินงานตามนโยบายของโรงเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมวันพบครูของลูกรัก เพื่อให้ครูที่ปรึกษาและผู้ปกครอง ได้สนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ในการดูแลนักเรียน สอง กิจกรรมโฮมรูม เพื่อทำความรู้จักนักเรียนรายบุคคล และดำเนินการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล เพื่อแยกกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ สาม กิจกรรมเยี่ยมบ้าน เพื่อให้ทราบสภาพแวดล้อมการเป็นอยู่ของนักเรียน และดูแลช่วยเหลือนักเรียนตรงตามความต้องการ สี่ โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เรื่องการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยเรียน เพื่อให้มีแนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการดำเนินงานในด้านต่างๆ พร้อมทั้งให้อยู่ในระบบสุขอนามัยที่ดีต่อครูและนักเรียน อีกทั้งยังมีสวัสดิการร้านค้าที่เหมาะสม ถูกหลักอนามัยและเพียงพอต่อนักเรียน โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี ได้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ เพื่อดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ขึ้น เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน โดยมีการจัดกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ปลอดภัย และมีความสุข มีการดำเนินการจัดทำแผนเผชิญเหตุ และดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข มีการเว้นระยะห่างในการจัดการเรียนการสอน การตรวจหาเชื้อด้วย เอ ที เค เพื่อป้องกันการระบาดภายในโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีระบบการติดต่อสื่อสารทางสื่อสังคมออนไลน์และเว็บไซต์ ในการประชาสัมพันธ์งานของโรงเรียน เพื่อเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีการส่งเสริมทักษะด้านอาชีพให้กับนักเรียน โดยจัดโครงการหารายได้ระหว่างเรียน ภายใต้ชุมนุม ร้าน เอส เค ซี Bakery และส่งเสริมการแข่งขันของนักเรียนทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมผู้เรียนนอกเวลาเรียนปกติ เพื่อให้นักเรียนได้เสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันด้านต่างๆ เช่น การแข่งขันกีฬาฟุตบอล การแข่งขันกีฬาฟุตซอล กิจกรรมวันละอ่อน และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของไทย และนี่คือภาพรวมของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี ที่ได้ดำเนินการตามนโยบายของการประเมินคุณภาพสถานศึกษาทั้ง ห้า ด้าน ซึ่งจัดการศึกษาให้ตรงตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ให้ได้รับการศึกษาอย่างครบกระบวนการตามมาตรฐานทางการศึกษา ก้าวสู่มาตรฐานระดับประเทศ เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพ เป็นเยาวชนที่มีอนาคตของชุมชน และประเทศชาติที่ดีสืบไป